นี้โยมที่เห็นอยู่เบื้องหน้า ก็จะมีทั้งโต๊ะหมู่ รูปพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระองค์ท่าน วันนี้เราจะได้น้อมใจ ถวายเป็นพระราชกุศล โอ้ผมไม่ต้องได้ทำไป อันดับแรก เราจะได้ประกอบพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยถวายราชสักการะ แด่องค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เบื้องต้น ก็ขอเจริญพรคุณโยมปานทองพุทธจัญญา ได้เป็นตัวแทนของบรรดาญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรม จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาขอเจริญพรคุณโยมปานทองพุทธจัญญา คุณโยมหยิบเทียนชนวนเอง หยิบเทียน โยมน้อมพนมมือ สำรวมกายวาจาใจ ขอเจริญพร คุณครูพัทริยาไวยนพ เปิดกลวย
ฝ้าฝา อองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้ปฏิบัติธรรมวัดป่าประดู่พระอารามหลวง พสกนิกรทุกหมู่เหล่าของจังหวัดระยอง ที่มาประชุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้แสดงพลังแห่งความจงรักภักดีกรกฎาคม 2 ที่ 28 กรกฎาคม 2558 เป็นวันที่ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญความร่มเย็นเป็นสุขแก่อาณาประชาราษฎร์และบ้านเมืองและพระเมตตาคุณที่ทรงปฏิบัติอย่างวัดป่าประดู่พระอารามหลวงพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ของแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยอันประเสริฐสุดและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้ปฏิบัติกรตลอดกาลนานเทอญ
นะ ลำดับต่อไปก็ได้ทำวัดเจริญ
บูชา คุณพระ พุทธ ผู้บริสุทธิ์ สอนให้เขียนอ่านทำงานที่ได้ กราบสองคุณพระธรรม ให้ผู้ กราบสามให้ลูกสุขใจ ทำงานดี นิพพาน กราบ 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 ตัวที่สี่ไปหน้าสอง อิตายะสุขายะ อาพระภาคเจ้า สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระเจ้า ตรัสไว้ดี พระสงฆ์สาวก ธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต เดิน อะระหะโต สัมมา ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยสัมมาสัมพุท กราบ กราบ อย่าเดินหนอ อย่ายก หนอ ย่างหนอ เหยียบ
ยก ย่าง ย่าง เห ย ยา โย ยา โย ยา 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 โย ยา